และบัดนี้ การต่อสู้ได้เริ่มขึ้นแล้ว ด้วยเพลงเราต่างมาจาก
รัฐบาลแห่งสวยรัฐบาลห่วยห่วยบริหารคุยอะไรก็ไม่เป็น รัฐบาลแห่งสวยรัฐบาลห่วยห่วยบริหารคุยอะไรก็ไม่เป็น รวยกระจุยจนกระจายผู้คนมากมายอดอยากปากหมอง นโยบายเอื้อแต่พวกพ้อง เจ้าสัวนายทุนรวยเงินรวยทอง ชาวบ้านตาดำๆนี่สินเป็นกองต้องอดอยากปากหมอง จนกันทั้งแผ่นดิน รัฐบาลแห่งสวยรัฐบาลห่วยห่วยบริหารคุยอะไรก็ไม่เป็น รัฐบาลแห่งสวยรัฐบาลห่วยห่วยบริหารคุยอะไรก็ไม่เป็น จ้องแต่จะขึ้นภาษีขูดรีดประชาชีเป็นวักเป็นเวร นโยบายดีๆไม่มีให้เห็น สองมาตรฐานแถมทำงานไม่เป็น แทรกแซงทุกองค์กรไม่เว้นเป็นกรรมเป็นเวรของแผ่นดินนี้ เมื่อไรจะหมดเคราะห์เสียที เมื่อไรจะหมดกรรมเสียที เมื่อไรจะหลุดพ้นสักทีจากไอ้คนพวกนี้ ที่ยึดอำนาจประเทศไว้ รัฐบาลเฮงซวยรัฐบาลห่วยห่วย บริหารคุยอะไรก็ไม่เป็น รัฐบาลเฮงซวย รัฐบาลห่วยห่วยบริหารคุยอะไรก็ไม่เป็น กติกาสองมาตรฐานจะให้ชาวบ้านนับถือได้ยังไง จงยุบสภาหรือไม่ก็ลาออกไป จะไปตายที่ไหนก็ไป บริหารไม่เป็นเสือกเข้ามาทำไมจะให้บ้านเมืองบรรลัย ไปถึงไหนกัน รัฐบาลเฮงซวย รัฐบาลห่วยห่วย บริหารคุยอะไรก็ไม่เป็น รัฐบาลเฮงซวย รัฐบาลห่วยห่วย บริหารคุยอะไรก็ไม่เป็น คุย รัฐบาลเฮงซวย รัฐบาลห่วยห่วย บริหารคุยอะไรก็ไม่เป็น
และบัดนี้
รัฐบาลเฮงซวย
การต่อสู้ได้เริ่มขึ้นแล้ว
รัฐบาลห่วยห่วย บริหารคุยอะไรก็ไม่เป็น
ด้วยเพลง เราต่างมาจากทั่วทุกสารทิศ
เราต่างมาจากทั่วทุกสารทิศ มีชีวิตรวมกันอยู่ในป่าเขา จากบ้านเกิดเมืองนอนถึงไพรลำเนาด้วยพวกเรามีอุดมการณ์อันเดียวกัน อันความรักทางชนชั้นนั้นล้ำลึก
ประสานผนึกรวมกันเป็นสายทาน
ต่อประชาเรามันรักดังชีวัน ต่อศัตรูกล้าประจันรบจนสุดใจ เราต่างมาจากทั่วทุกสารทิศ มีชีวิตรวมกันในป่าเขา จากบ้านเกิดเมืองนอนถึงไพรลำเนาด้วยพวกเรามีอุดมการณ์นั้นเดียวกัน
อันความรักทางชนชั้นนั้นล้ำลึก
ประสานผนึกรวมกันเป็นสายทาน
ต่อประชาเรามันรักดังชีวันต่อศัตรูกล้าประจันรบจนสุดใจ
เราต่างมาจากทั่วทุกสารทิศ มีชีวิตรวมกันอยู่ในป่าเขา จากบ้านเกิดเมืองนอนถึงไพรลำเนาด้วยพวกเรามีอุดมการณ์อันเดียวกัน ดูแก่ไปแล้วนะเดี๋ยวนี้
เราต่างมาจากทั่วทุกสารทิศ มีชีวิตรวมกันอยู่ในป่าเขา จากบ้านเกิดเมืองนอนถึงไพรลำเนาด้วยพวกเรามีอุดมการณ์อันเดียวกัน
เสียงชาวไทยจากต่างแดนนะครับ แล้วก็พี่น้องที่อยู่ในประเทศไทยนะครับ วันนี้สถานีนปช USA 2018 นะครับ ประจำวันที่ 30 พฤษภาคม 2563 นะครับ ก็มาพบเจอกันทุกวันนะครับ ก็ เริ่มจากเมื่อวานนี้ก็คือเราเปลี่ยนเวลานะครับ
จากต่างแดน
เพราะว่า
แล้วก็พี่น้อง
พวกเราชาวไทยในต่างแดนเนี่ย
ในประเทศไทย
อยู่กันหลายประเทศทั้ง3ทวีปเลยนะครับ
นี้ นปช USA
ทีนี้ก็เลยต้อง
208 นะครับ ประจำปี
เวลาที่มันจะให้มันจูนมาตรงกันมันเป็นไปไม่ได้นะครับ
ก็
เวลาจะแตกต่างกันเยอะ
มาพบเจอกันทุกวัน
เพราะฉะนั้นก็เลย
ก็
หาจุดที่มันสมดุลแล้วเราก็
เริ่มจากเมื่อวานนี้ก็คือ
เลยต้อง
นะครับ
เลื่อนมาเป็น
เพราะว่าพวกเรา
เวลา
ไทยในต่าง
3 ทุ่มในประเทศไทยนะครับ
อยู่กัน
เพราะว่า
หลายประเทศ
ต่างประเทศบางที
ตาม เลยนะครับ
ทางประเทศไทยคนนอนแล้วนะครับ
ทีนี้ ต้อง
ทางต่างประเทศเพิ่งตื่น
เวลาที่มันจะให้มัน
บางที่ก็เริ่มจะนอนกัน เพราะฉะนั้น3 ทวีป 4 ทวีปที่เราได้คุยกันอยู่เนี้ยเป็นเสียงคนไทยจากต่างแดน ทุกสิ่งทุกอย่างก็ จะถ่ายทอดมาสู่คนไทยฟังนะครับ เพราะฉะนั้น คนไทยจะฟังก็ต้องอยู่ในเวลาประมาณนี้ก็คือก่อนนอนนะครับ หลังจากทำไร่ทำนาหรือทำธุรกิจอื่นๆนะครับ กลับมาพักผ่อนกินข้าวกินน้ำอาบท่า ก็ ก่อนนอนก็เข้ามารับฟังแล้วก็ รับชมนะครับ เสียงนปช USA นะครับ ซึ่งจะ มาพูดถึงเรื่องความจริง แล้วก็จะช่วยเติมเต็มนะครับ สิ่งที่มันขาดหายไปในเมืองไทย เพราะว่าประชาชนคนไทยนะครับ บางทีรู้ก็พูดไม่ได้ พูดได้ก็ ฟังได้แต่ไปถ่ายทอดอื่นก็ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้น พี่น้อง อยู่ที่ในต่างแดนจะพูดได้มากกว่านะครับ แล้วก็จะเอาความจริงพวกนี้มาช่วยเติมเต็มให้พี่น้องชาวไทยได้รู้นะครับ ก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยพี่น้องในประเทศนะครับ ซึ่งมายืนอยู่ในจุดนี้นะครับ ก็ลำบาก กัน จะบอกว่ากัดก้อนเกลือกินแล้วก็ได้นะครับ บางครอบครัวถึงขั้นกับ ผูกคอตายกินยาตายกันไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ทำไมมันถึง มายืนอยู่จุดนี้ได้ เพราะฉะนั้น วันนี้นะครับ เราก็มีหัวข้อ ให้พี่น้อง ได้ฟังแล้วก็ได้คิดพี่น้องชาวไทยในต่างแดนจะเป็นคนมา ไล่เรียงให้พี่น้องชาวไทย ในประเทศได้รับรู้ได้รับฟังกันว่า จุดที่มันเกิดมาตรงนี้แล้วเรามายืนอยู่จุดนี้มันเกิดจากอะไรนะครับ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันรวมกันมานะครับ โดยกระทั่งหัวข้อของวันนี้นะครับ ก็คือ รัฐธรรมนูญโจรนะครับ เขียนโดยโจร ใช้โดยโจร ผลประโยชน์จึงตกอยู่ที่โจรนะครับ วันนี้นะครับ พี่น้องชาวไทยในต่างแดนก็ จะ มาร่วมบรรยาย ให้ฟังนะครับ ก็จากคนไทยในต่างแดนหลายๆประเทศหลายๆทวีปด้วยกันนะครับ ก็จะส่งเสียงเข้ามา ก็อยากให้พี่น้องชาวไทยได้รับฟังนะครับ นะครับว่ามันเป็นจริงไปตามนั้นหรือเปล่าเพราะว่าประชาชนคนไทยมันพูดได้ไม่หมดขยายกันไม่ออกนะครับบางคนรู้ก็ยังเฉยนะครับ ทนได้นะครับเพราะฉะนั้นประเทศไทยมัน มาถึงจุดนี้ก็ไม่สมควรจะทนกันแล้วนะครับ วันนี้นะครับ ก็จะมี พี่น้องชาวไทยจากต่างแดนหลายคนที่จะมาให้ความรู้กับเรานะครับ เรียนเชิญดร.เพียงดินก่อนดีกว่านะครับคนอื่นจะได้มาขยายต่อตามหลังท่านนะครับอยากให้ดร.เพียงดินมาไล่เรียงให้ฟังก่อนนะครับเรียนเชิญดร.เพียงดินครับ
โอ้ <laughs> สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านครับ ที่จริงก็ไม่ได้เตรียมตัวมากนะครับเพิ่งจะตื่นเมื่อกี้จริงๆแต่ว่าประเด็นนี้ ก็ดีแล้วครับผมจะได้พูดสั้นๆเพื่อเป็นแนวทางนะครับ พี่เอกได้บอกเมื่อคืนนะครับนอนกันดึกมากพวกเราเนี่ยนะต้องขอชื่นชมเลยพี่เอกเมื่อคืนก็นอนกันประมาณตี 2กว่ามั้งครับ นะแล้วก็ตื่นมาตอน6 โมงกว่าพี่เอกมาปลุกแล้วนะครับ ครับก็เรื่องรัฐธรรมนูญขอบคุณนะครับวิทยากรที่ได้ช่วยแนะนำเข้ารายการนะครับ เรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ยมันเป็นหัวใจสำคัญเลย นะ ทีนี้คำว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยเราไปแย่งกันที่จะเขียนรัฐธรรมนูญจะนะให้ได้รัฐธรรมนูญมาเนี่ยในความเป็นจริงเนี่ยเราเคยได้มาแล้วนะอันเนี้ยนะบทเรียนที่อยากจะให้พวกเรา ได้คิดกันเนี่ย คือในแง่ว่าถ้านะรัฐธรรมนูญถ้าเขียนแล้วมันคือความสำเร็จของการเปลี่ยนระบอบนะ เราน่าจะเคยสำเร็จมาแล้วหลายครั้ง <laughs> เพราะว่าเขียนรัฐธรรมนูญเนี่ยนะกันตั้งหลายครั้ง ประเทศอื่นๆเนี่ยเขาเขียนรัฐธรรมนูญเนี่ยเขามีการแก้ไขกันไม่กี่ครั้งและตัวหลักๆเขาไม่เคยแก้เลย บางประเทศไม่มีรัฐธรรมนูญ นะไม่มีการเขียนนะ แต่ว่าเขาก็ไม่มีการรัฐประหาร นะปัญหาของบ้านเราเมืองเรามันอยู่ที่ว่าตัวรัฐธรรมนูญแท้จริงแล้วเนี่ยโดยหลักการเนี่ยมันมีเนื้อหาสาระที่ต้องเป็นของที่มันแข็งมากนะมันจะมั่นคงถาวร เปลี่ยนได้ก็คือการปรับนิดๆหน่อยๆแต่หลักการของมันนั้นไม่เคยเปลี่ยน แต่สำหรับประเทศไทยเราเนี่ย รัฐธรรมนูญตั้งแต่ฉบับ 2475 นะจนมาถึงวันนี้เนี่ยเรามีกี่ฉบับแล้วล่ะเดี๋ยวพี่น้องคงเตรียมข้อมูลละผมจะไม่ลงตรงนั้นละคงจะมีคนพูดถึง มันเขียนแล้วฉีกเขียนแล้วฉีกเขียนแล้วฉีก นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพูดเรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ยหัวข้อวันนี้จึงเจ๋งมากนะครับเขียนโดยโจรใช้โดยโจรนะ ก็ประโยชน์จึงต้องตกเป็นของโจร นะหัวข้อดีมากนะ ก็แปลว่าเราถูกไฮแจ็คนะในเรื่องกระบวนการเขียน นะ กระบวนการใช้ นะเมื่อใครเขียนคนนั้นก็เอาไปใช้นะก็ให้ตัวพรรคของพวกพรรคพวกตัวเองนะใช้แล้วได้ประโยชน์เพราะว่ารัฐธรรมนูญนี่คือที่มาของกฎหมาย ใช่ไหมครับหลักใหญ่ กรอบใหญ่สำหรับการเขียนกฎหมายเพราะฉะนั้นกฎหมายเนี่ยจะเป็นด้านไหนก็แล้วแต่เนี่ย ตั้งแต่ใหญ่ๆลงมากับการแบ่งรูปแบบการปกครองเนี่ยเพราะฉะนั้นจะเป็น นะจังหวัดตำบลอำเภอนะหรือว่าจะเป็นฝ่ายนิติบัญญัติบริหารตุลาการเนี่ยตัวรัฐธรรมนูญมันเขียนครอบไว้หมดใช่ไหมล่ะ มันเมื่อโจรเป็นคนเขียนเนี่ยเวลาไปใช้เนี่ยมันจึงให้ประโยชน์กับโจรได้เข้าไปอยู่ในตำแหน่งที่จะใช้อำนาจ <laughs> นะเมื่อเขาใช้อำนาจนี่เราก็ต้องเดาได้เลยว่านะประโยชน์มันตกกับใครเหมือนสภาวันนี้ การกู้เงิน 1.9 ล้านล้านเนี่ยหวังว่าพี่น้องจะได้ตามกันนะเพราะเป็นเรื่องผลประโยชน์ แล้วว่าไปแล้วเป็นเรื่องหนี้สินของพี่น้องทั้งสิ้น แล้วเราก็เดาได้เลยว่าถ้าไม่มีสภาฝ่ายเราเข้าไปร่วมใช้นะคนที่เราเลือกเข้าไปเป็นตัวแทนพวกเรานี่นะ ก็คาดได้เลยว่า ผลที่เกิดขึ้นก็คือ ประโยชน์นะจะตกไปอยู่กับพรรคพวกเขาเหมือนกรณีชิมช็อปใช้มาเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ เราสังเกตนะเงินที่เราได้กันมาจะได้มากได้น้อยแล้วแต่ใครอะชิมช็อปใช้ มันไปอยู่ในส้วมหมดอะไม่มีผลแทบจะไม่เหลืออะไรแล้วนะครับ แต่ที่มันไปกองรวมอยู่ชัดเจนเห็นเป็นรูปเป็นร่างอยู่เนี่ย คือบัญชีเงินฝากของเจ้าสัวทั้งหลาย นะหรือไม่ก็บัญชีเงินสะพัดนะของเจ้าสัวทั้งหลาย ถ้ายังไม่มีการสรุปบัญชีนะเนี่ย นี่ก็คือรัฐธรรมนูญโจร นะเขียนโดยโจรใช้โดยโจรผลประโยชน์ก็ตกเป็นของโจรถูกต้องเดะเดะเดะ แต่ทีนี้ เมื่อเราย้อนไปดูรัฐธรรมนูญเมื่อปี 2475 เนี่ยก็เขียนโดยคณะรัฐประหาร รัฐธรรมนูญเนี่ยถ้าอยากจะดูว่าคณะ ราษฎรเนี่ยเจตนาแต่เริ่มต้นเป็นอย่างไรเนี่ยก็ให้พี่น้องไปดู รัฐธรรมนูญปี 2475 ฉบับชั่วคราววันที่ 24 มิถุนายน 2475 นะ แต่ว่านะพอประกาศ ยึดอำนาจกันมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย ไอ้ตัวที่ได้มาเป็นรัฐธรรมนูญจริงๆนะ เดี๋ยวแป๊บนะครับผมเคยนำเสนอข้อมูลเหล่านี้นะ จริงๆพี่น้องไปย้อนตามฟังแต่เดี๋ยวมาเชื่อว่ามีพี่น้องที่ได้เตรียมการสำหรับเข้ามารายการวันนี้จะได้เตรียมการไป รัฐธรรมนูญปี 2475 ฉบับชั่วคราวเนี่ย ให้อำนาจประชาชนไว้จริงๆนะ ใครเขียนคนนั้นก็ได้อำนาจเพราะฉะนั้นเนี่ยคณะราษฎรเนี่ยจะมีอำนาจอยู่เหนือ กษัตริย์นะครับ กษัตริย์นั้นแม้ว่านะมีการล้มไปแล้วเนี่ย แต่ว่าก็ยังถือว่ามีการต่อรองยังให้โอกาสอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อช่วงที่มีการให้โอกาสกันอยู่เนี่ย ก็เลยเนื้อหาสาระเนี่ยก็เลยไม่ตัดไปซะทีเดียวนะ ไม่ตัดอำนาจกษัตริย์ไปซะทีเดียวแต่ว่า นะให้ไว้เป็นในฐานะที่คล้ายๆของอังกฤษญี่ปุ่นนั่นแหละ คือ อยู่ได้มีอำนาจนะในเชิงสัญลักษณ์แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยจะทำอะไรเนี่ย คณะ เขาเรียกกรรมการราษฎร กรรมการราษฎรเนี่ย จะเป็นผู้คอยกำกับดูแลทั้งหมดจะทำโดยพละการไม่ได้ใช้คำนั้นเลย นะ แล้ว มาตรา1ของรัฐธรรมนูญปี 2475 ฉบับชั่วคราวเนี่ยนะครับ เขาระบุไว้เลยนะไม่มีการมาเยินเยอะนะ ระบุไว้ว่านี่เดี๋ยวพี่น้องก็ไปดูได้นะครับนะไปหาข้อมูลเพิ่มเติมให้นะ ก็คือเขียนไว้เลยว่าอำนาจสูงสุดของประเทศนั้นเป็นของราษฎร ทั้งหลาย ไม่มีสร้อยอะไรอย่างอื่นนะ บุคคลที่จะมีอำนาจใช้แทนราษฎรเนี่ยเอาละเขาถือว่าให้กษัตริย์ให้สภาผู้แทนราษฎรให้คณะกรรมการราษฎรและให้ศาล เพราะฉะนั้นก็คือมันก็มีนิติบัญญัติบริหารและตุลาการ แต่อำนาจที่ใหญ่ที่สุดนั้นนะครับไม่ใช่อำนาจกษัตริย์ละ แต่เป็นอำนาจของคณะกรรมการราษฎรครับเขาใช้คำนี้ สภาผู้แทนราษฎรมีอำนาจกฎหมายอำนาจในการบริหารประเทศนั้นหรือว่าอะไรอย่างอื่นยิบย่อยนะคนที่เป็นผู้บงการจริงๆเนี่ยคือคณะกรรมการราษฎร จริงๆมันก็คือโปลิตบิโรแบบ ของคอมมิวนิสต์นั่นเองคือกรรมการกลางใหญ่สุดของประเทศอะว่างั้นเถอะเพราะฉะนั้นอำนาจเนี่ยมันไหลเข้ามาละแม้ว่าตอนนั้นเนี่ยนะคณะกรรมการราษฎรนั้นตอนแรกนะครับหรือแม้กระทั่งสภาผู้แทนราษฎรนั้น มันยังไม่มีการเลือกตั้งแต่ว่าเขามีแผนการชัดเจนว่าจากนั้นก็เริ่มมีการเลือกตั้งจนกระทั่งคณะกรรมการที่แต่งตั้งโดยกรรมการราษฎรมันเริ่มหายไปเรื่อยๆเนี่ย นะ ทีนี้นะเมื่อเราพูดตรงนี้เนี่ยก็จะสรุปนะลงมาละเพื่อให้ท่านอื่นได้พูดต่อว่า ไอ้ข้อตกลงว่ากษัตริย์หรือ ราษฎรเป็นใหญ่เนี่ย มันเป็นการต่อสู้มาตลอดประวัติศาสตร์ เพราะสังคมมนุษย์เนี่ย มันเริ่มจากสังคมนะดึกดำบรรพ์มาแล้วไล่ไปไล่มาเนี่ย พอเป็นกลุ่มเป็นก้อนทำการเกษตรนะต้องทำการเพื่อปกป้องผลประโยชน์นะของสิ่งที่ผลิตมาได้ที่สุดแล้วมันก็พัฒนาไปสู่การมี ผู้นำนะผู้นำที่เมื่อก่อนก็จะเก่งการรบนะแล้วก็เมื่อเก่งการรบแล้วนะเมื่อมาเป็นสังคมเกษตรกร เกษตรกรรมเนี่ย ผลิตอะไรได้เยอะๆก็ต้องมีการป้องกัน สิ่งที่ผลิตได้นะมันก็เริ่มมีหัวหน้าที่สุดแล้วก็พัฒนากลายเป็นกษัตริย์ แต่นานเข้านานเข้าเนี่ยนะครับนะสังคมเนี่ยมันก็จำเป็นจะต้อง เรียกร้องหาความเป็นธรรมเรียกร้องหาสิทธิในการมีส่วนมีเสียงสังคมมันใหญ่ขึ้นนะกษัตริย์คนเดียวนะมันเอาไม่อยู่เหมือน2475เราก็เหมือนกันนะเพราะสถาบันกษัตริย์ตระกูลเดียวคนเดียว